กินให้หมดนะผู้ใดกินบ่หมด
ไม่หมด
ผู้ใดกินบ่หมดบ่ได้ไปทะเลค่ะคะ
ไม่หมด ถ้าข้าวหมดได้ไปเลย
อ๋อ
ให้มันหมดนะ
อืมของชอบเขาเลยกุ้ง กินได้เหรอเผ็ดไหมคะ อืม
อืม
แต่คำใหญ่ปู
แล้ว หลานก็กินข้ามใหญ่เถอะลูก
โอ้ยกล่องกับบอก
จะได้ไปทะเลจ้ะ
อืมกินข้าวแล้วไปกินยา กินยาแล้วสิบ่หลับอีกบ่เนาะ เลยไปบ่นอนทะเลค่ะหลับเนาะ
ยาเด้อบ่ยอมกินยาเด้อ เอาล่าสุด
กินหมดไหมเนี่ย
คือดีละห้าสิบบาทปะเนี่ย
นะตัวเล็ก
ชอบหน่อย
ไม่หมด ไม่หมดจ้ะ
ไม่หมดสิของชอบหนู
มันเยอะจ้ะ
กันหลายดอก มื้อนี้ขึ้นอีกห้าสิบบาท
อืมอร่อยจังเลย
เป็นเป็นห้าร้อยแล้ววะเพราะว่า
จะอร่อยไหมเนี่ย
อร่อยจังเลย
ว่ากล่องกับโฟกัสหอดปะจ๊ะ โอ้ เด็กกินข้าวกับกุ้ง
โอ้
ทำเขาจนหัวดังปึ้ง
อาไม่ห้ามตัวหลานเด้อ
กินมาแล้ว
ฝากกินเปล่าแล้วอยู่นี่
กินมาแล้ว
เออเป็นกรรมนะ เอาเอาอีกลูก
เก่งเก่งเก่งเอาข้าวอีกค่ะ
อืมไม่ไหว
เอา
เอา
แบ่งอีกนิดนึงข้าวมันนิดเดียวเอง ต้องกินข้าวนะเนี่ยมันไม่หายนะ
<laughs> ไปเที่ยวเจ็ดโตหายตั้งแต่ กี่ห้า จนฮอดเจ็ดโมง
ก็ดีขึ้นหลายแล้วนี่นะ
ป้าจ๋าช่วยด้วย